สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆคัดเน้นให้ทั้งหมด 2 คู่สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมอยากจะมาเข้ากลุ่มด้วยกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับและใครมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาจัดให้ก็เปิดหัวไปที่คู่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับเวสต์แฮมนะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการของเขาเนี่ยเก็บชัยชนะได้ 3 นะผมและแพ้ไป 2 แต่ถ้าให้มองในเรื่องการที่เขาเก็บชัยชนะมาได้เนี่ยเป็นบอลในคอนเฟอเรนซ์ลีกทั้งนั้นเลย แต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมในบ้านอย่างเดียวนะผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรเลยนะครับแต่ถ้าให้พูดโดยรวมจริงแล้วคือตอนนี้เวสต์แฮมที่อยู่อันดับที่ 15 เนี่ยต้องใช้คำว่ากำจะจัดถามว่ายังมีโอกาสตกชั้นอยู่ไหมเขายังมีอยู่นะครับผมถ้าเขาแพ้ 2 นัดและ 2 ทีมที่เหลือที่อยู่ข้างล่างเขาเนี่ยชนะรัวๆมานี่ก็มีโอกาสที่จะตกอยู่เหมือนกันกลับกันกับทางยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับผมที่ 7 นัดหลังสุดทุกรายการของเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 5 ฟอร์มถือว่าดูย่ำแย่อย่างมากนะครับผมก็ใช้คำว่าเตรียมม้วนเสือเลยต้องพูดตามตรงว่าฟอร์มช่วงนี้ของทางลีดนะผมก็ใช้คำว่าย่ำแย่เลย เป็นทีมทีมหนึ่งที่ผมจับตามองอยู่เหมือนกันนะผมเพราะว่าในช่วงที่บิลซ่าพาขึ้นมาเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มดีมากๆแต่สุดท้ายนะผมในช่วงปัจจุบันนี้ถือว่าฟอร์มดูย่ำแย่นะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องการที่เขาจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อเนี่ยมีโอกาสที่สูงไหมใช้คำว่าน้อยนิดอย่างมากนะครับผมว่าทีมที่อยู่หัวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้มากกว่านั่นเองนะผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วนะผมเวสต์แฮมนะผมขอแค่จบเสมอทุกอย่างคือจบเลยนะผมเขาก็คือเข้ารอบเลยนะครับก็คือว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อ แต่ถ้าเขาชนะขึ้นมาในการที่เล่นนัดสุดท้ายในบ้านตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่ชนะไหมผมมองว่าก็มีเหมือนกันเพราะว่าเวสต์แฮมอาจจะเรียกฟอร์มฟิตก่อนที่จะไปนัดชิงแชมป์นะผมแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะ rotation นักเตะเหมือนกันต้องรอดูในเรื่อง line up ด้วยในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมจริงสำหรับคู่นี้ถ้าให้มองไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งผมก็ยังมั่นใจว่าขุนค้อนเวสต์แฮมที่มีมาตรฐานที่ดูดีกว่าลีดในตอนนี้เยอะมากๆนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าขุนค้อนน่าจะเฉือนไปได้ 1 ประตูนัดนี้ขอมองไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับผมที่ผมจัดให้ก็เป็นทีมรักทีมโปรดของผมเองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนทางสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับแมนซิตี้นะครับผมฟอร์มต้องพูดโดยรวมเลยผม 23 นัดหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใครเลยนะครับผมฟอร์มดีมากๆและเกมในบ้านเนี่ยทุกรายการของเขานะครับผม 15 นัดหลังสุดคือชนะทุกนัดเลยเท่ากับว่ามาตรฐานเกมในบ้าน ถือว่าดูดีกว่าทางเชลซีเยอะมากๆนะครับแต่ถ้าให้มองกลับกันกับทางสิงห์บลูเชลซีที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 นะผมก็ใช้คำว่าย่ำแย่มากๆนะครับผมต่อแมวน้อยสีน้ำเงินนะผมต้องพูดคำนี้เลยนะแต่ถ้าให้พูดในเรื่องมาตรฐานจริงๆแล้วแมนซิตี้มันดูดีกว่าจริงๆนะครับผมแล้วมาดูสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะครับผม 5 นัดหลังสุดเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่เคยแพ้เชลซีแม้แต่นัดเดียวนะครับก็ถ้าพูดตามตรงก็คือแมนซิตี้นะครับผมชนะไปได้ถึง 5 นัดติดเลยนะครับผมแล้วก็จบได้ถึง 8 ประตูแต่สุดท้ายนะผมสิงห์บลูเชลซียังไม่สามารถจบสกอร์ทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวนะผมเท่ากับว่าในเรื่อง head to head ก็ข่มกันขาดอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าถามว่านะครับผมจะมีการ rotation ไหมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะว่าจะเก็บตัวไปแข่งในนัดชิงยูฟ่าหรือเปล่าก็ต้องมารอลุ้นกันเหมือนกัน แต่ถ้ามองโดยรวมนะครับผมว่าการ rotation ของแมนซิตี้นะครับผมก็อาจจะเป็นฟิลโฟเดนนะครับผมหรือจะเป็นริยาดมาเลสนะครับผมที่ไม่ได้ลงในนัดล่าสุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับตัวจริงมากๆนะฮูเลียนอัลวาเรสอย่างเงี้ยที่ทำประตูได้ในนัดล่าสุดนะครับผมที่เจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามองโดยรวมนะผมทางเชลซีจะบุกมาเยือนทางแมนซิตี้และจะเก็บชัยชนะไปได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะผมว่าตอนนี้ก็ไม่ได้มีลุ้นในเรื่องการที่ไปเตะบอลยุโรปหรือเปล่านะก็คือไม่มีลุ้นก็คือว่าการันตีแน่นอนคือทางเชลซีไม่มีโอกาสไปเตะบอลยุโรปอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้เชลซีอาจจะดึงฟอร์มกลับมาไหมก็น่าจะยากอยู่เพราะว่าเจอแมนซิตี้ในบ้านในเอติฮัดเนี่ยน่าจะโดนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มอีกตามเคยนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเล่นในบ้านนัดสุดท้ายจบอย่างสวยงามนะครับผมนัดนี้ขอมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับ วันนี้ครับไปเน้นๆทั้งหมด 2 คู่นะครับผมคู่แรกก็มองไปที่ทางขุนค้อนเวสต์แฮมตัวที่ 2 ก็มองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมและใครที่อยากเข้ากลุ่มของเราทางเข้าอยู่หน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ